ความเหงา
พี่ ดาว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ คุณบอกผมมาสิผมเป็นห่วงคุณนะ
ฉันถูกโจรปล้น มันเอาเงินฉันไปหมดละ สมใจคุณแล้วละสิ ตอนเนี้ย ฉันไม่มีเงินไปทำวงสู้ของคุณแล้ว
ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้นะคุณ
แต่คุณก็เป็นพวกเดียวกับมันอะ ถ้าอาคุณ แล้วก็พวกของคุณรู้คงสะใจน่าดูเลยสิ
ดาว แม่ว่างานเนี้ยมันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะดาว
นั่นน่ะสิครับ ผมว่า เราไปแจ้งความไว้ก่อนดีไหมครับเผื่อตำรวจเนี่ยจะช่วยตามจับคนร้ายได้เดี๋ยวผมพาไป
คุณไม่ต้องยุ่งได้ไหม แค่นี้ฉันก็เดือดร้อนมากพออยู่แล้ว
นี่ ดาว คุณจะโกรธจะเกลียดผมเนี่ยขอให้เก็บไว้ก่อนเนี่ยนะ ตอนนี้ เรามาช่วยกันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนดีกว่า มีความหวัง ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ
โอ้ยเงินนี่เงินทั้งนั้นเลยอะ
ไม่ได้อมนะจ๊ะ
นี่นะบุตร ได้แค่นี้ก็มากเกินไปแล้ว น้ากับพัดอยู่เฉยๆไม่ได้ลงทุนลงแรงเลยสักหน่อย
พูดอย่างนี้ได้ยังไงจ๊ะนนท์ เราเนี่ยลงเรือลำเดียวกันแล้วนะได้ผลประโยชน์อะไรมาเราก็ต้องแบ่งกันสิจริงไหม
ก็ได้ แต่พัดกับน้าบุตร อย่าหักหลังนนท์ทีหลังก็แล้วกัน
แหมนนท์ก็พูดอะไรอย่างนั้นล่ะน้าจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง นี่ ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของวงหนูพานเนี่ยนะเราก็ต้องช่วยกันสิลำพังนะกับพัดน่ะคงจะทำอะไรไม่ได้มากหรอกจ้ะถ้าไม่มีนนท์น่ะ
น่าเสียวจังใดเรื่องหนูพัดล่ะลูก คบกันไปจังซี่เนี่ยผู้หญิงเขาเสียหายเด้อลูก
น้าบุตรให้พ่อมาเว้ากับผมแม่นบ่ล่ะ
มันบ่สำคัญดอก มันอยู่ที่ว่า น่าเสียวจังใด ถ้าสิคบกันจริงจังเนี่ยพอสิได้แต่งงานแต่งการให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย
พ่อเลยพอ เรื่องของผมผมจัดการได้ คันผมอยากมีเมีย ผมสิบอกพอเป็นคนแรกเลย
บ้า บักนี่นี่เว้ย
พ่อจัดการเรื่องของพ่อให้ดีเถอะ สิเอาจังไหนกับแม่ คันบ่คิดสิกลับมาคบกันต่อก็ย่าให้เรียบร้อย ต่างคนสิได้มีทางไป บ่แม่นมาปล่อยให้มันคาราคาซังจังซี่
เฮ้ย บักข้านี่ไหม
ดาว เข้าบ้านเลยนะ
ดาว คุณทำใจให้สบายนะ บางที ตำรวจอาจจะจับคนร้ายได้
ฉันไม่หวังหรอกว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
แต่คุณต้องมีกำลังใจนะ
จากไหนอะ บ้านก็ติดจำนองเงินก็ไม่มี ฉันไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ความหวัง
แต่อย่างน้อย คุณก็ยังมีผมนะ ถ้าผมพอจะช่วยอะไรได้ ผมก็ยินดี
คุณจะช่วยอะไรฉันได้ที่ผ่านมามันก็เห็นอยู่แล้ว เพราะคุณไม่มีปัญญาช่วยอะไรฉันเลยอะ มีแต่ทำให้มันแย่ลง คุณกลับไปบอกอาคุณดีกว่า เขาจะได้ดีใจ ที่เห็นความล่มจมของคนอื่น
เรียบร้อยไหมพิมพ์ พิมพ์ เกิดอะไรขึ้นดาว
เราไม่เหลืออะไรแล้วนะจัน พวกมันเอาเงินเราไปหมดเลยอะ
ใครลูก
ดาวไม่รู้แต่ตอนที่ดาวขับรถไปกับแม่พวกมันมาปล้นอะ มันเอาเงินเราไปหมดแล้วนะจัน
ลูก
ต้องมีคนรู้แน่ๆเลยว่าเราเอาบ้านไปจำนองอะ
ดาวจะไปไหนอะ
ดาวจะไปเอาเรื่องพวกมัน ดาวไม่ยอมเสียเงินไปฟรีๆหรอก
ดาว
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 อ้าวพ้น มา กินข้าวน้ำกัน
อ๋อผมกินม้าเหรอครับ
ก็ดีแล้วไม่อยากร่วมวงด้วยหรอก
ไอ้นี่ปากหาเรื่องอยู่ได้
สนใจมันทำไมอ่ะให้มันอยู่ในบ้านก็ดีเท่าไหร่แล้ว
อย่าคิดว่าเป็นลูกพ่อจะพูดอะไรก็ได้ ยังไงเขาก็อายุมากกว่า ถ้าไม่นับถือเขาก็อยู่เฉยๆถ้าเกิดเขาหนีไปเนี่ย แกมีปัญญาทำงานแทนเขาได้ไหม
ไอ้นั่นพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะฮะ
ก็หมายความว่าแกมีปัญญาทำงานแทนพลได้หรือเปล่า
แล้วไอ้รู้ได้ไงว่านนท์ทำไม่ได้ฮะ
ก็แกเคยทำ
อียังกันนักกันหนาเนี่ยฮะ ทะเลาะกันอยู่ได้เป็นคู่นี้เว้ย กูไม่ขอหรอกเด้อ
เป็นบ้าเหรอคุณอยู่ดีๆมายิงปืนในบ้านคนอื่นแบบเนี้ย
ใช่ฉันเป็นบ้า ก็เพราะว่าคุณไง ถามจริงๆเหรอเป็นลูกผู้ชายป่ะถึงได้ข่มเหงรังแกผู้หญิงแบบเนี้ย
อ๋อ คือสิบอกไผต่อไผไปเบิดแล้วแม่นบ่ล่ะว่าเฮาสองคนนะฮะ
หยุดนะ อย่าพูดในสิ่งที่ฉันบ่ได้ทำ ฉันก็บ่เคยแม้แต่จะคิดด้วย ดาว พี่ว่าเรากลับกันเถอะ
ไม่กลับ จนกว่าดาวจะรู้ว่าใครมันทำตัวเป็นโจรมาดักปล้นเงินเราไปอ่ะ
อะไรนะ
ฉันถูกปล้น และฉันก็มั่นใจว่าพวกคุณมีส่วนรู้เห็นด้วย
มั่วป่ะคุณ คนบ้านเนี้ยมีปัญญาหาเลี้ยงตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องไปจี้ไปปล้นใครหรอก
ฉันไม่เชื่อ เอาเงินฉันคืนมาเลยนะไม่งั้นฉันยิงจริงด้วย
ไม่เอานะลูกนะพอแล้วหนูดาวเถอะขอร้องเถอะนะอย่าให้เรื่องมันแย่ไปกว่านี้เลยลูก
ไม่นะจันปล่อยนะเรื่องนี้ดาวจัดการเอง
โหลูก
ถ้าเธอเชื่ออย่างนั้น ไปแจ้งความสิ
ฉันทำแน่ไม่ต้องกลัวหรอก อีกไม่นานหรอกนะ ไอ้พวกคนชั่วมันต้องได้รับผลกรรมของมัน
และอีพวกที่มันบุกรุกเข้ามาในบ้านคนอื่นแบบเนี้ยดีนักหรือไง
แม่ไปแจ้งความกันเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ถูกตำรวจจับ
เอาสิฉันก็จะแจ้งความเหมือนกันว่าแกบุกรุกบ้านฉัน
อีแก
อย่าลืมนะ ว่าฉันยังเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของพี่ก้องอยู่ เมียน้อยอย่างแก กฎหมายเขาไม่ได้รับรองหรอกนะว่าแกมีสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังนี้
อย่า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  อย่า หยุด สายจะบุดจับพ่อให้หยุด
ฉันไม่ต้องยุ่งเลยฉันดูแลผัวฉันได้ พี่ก้องเจ็บตรงไหนป่ะจ๊ะ
ออกไปซะ อย่าอวดเก่งสู้กับฉันนะ ขนาดพ่อแม่เธอยังสู้ฉันไม่ได้เลย อย่างเธอนะ ฉันไม่ลดตัวไปสู้เลยหรอก
กลับก็ได้ เอาตังค์ฉันคืนมาก่อนเด้
นี่ก็บอกแล้วไงพวกเราไม่รู้เรื่องด้วย ไอ้นัทเลิกพูดพวกมันดีกว่าเสียเวลาเปล่า ป่าพ่อเข้าบ้านเถอะ
เดี๋ยว แกมันไอ้โจร500นี่ ฉันจำเสียงแกได้อะ
อะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่อง
แล้วเงินพวกนี้ล่ะ นายไปเอามาจากไหน?